สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ REBORN กันนะฮะ ก่อนที่เราจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ REBORN โภชนาการหรืออะไรก็ตาม สิ่งแรกที่เราต้องมาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยต้องมาโฟกัสการลดไขมันก่อน ทำไมเราต้องโฟกัสการลดไขมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก็คืออย่างแรกนะฮะ คนส่วนมากเนี่ยที่เริ่มมีปัญหาในการที่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนและอยากจะลดและมักจะไปโฟกัสที่การลดน้ำหนัก ซึ่งวันนี้ฮะสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยคือเราต้องเลิกโฟกัสการลดน้ำหนักก่อน อ้าว อะไรเนี่ยนะฮะ จริงๆ เดี๋ยวฟังแล้วจะเข้าใจนะครับว่าทำไมเราต้องโฟกัสการลดที่ถูกต้อง ซึ่งไม่ใช่การลดน้ำหนักอีกต่อไป เลิกซีเรียสกับตัวเลขน้ำหนักกิโลที่มันจะลงหรือไม่ลงอะไรก็ตาม เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุตินะครับว่าวันนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราตั้งเป้าในการลดน้ำหนัก 10 โล 5 โล แล้วสิ่งที่มันลดคืออะไร เพราะในน้ำหนักตัวของเรานะครับ มันมีตั้งแต่กล้ามเนื้อ น้ำกระดูกไขมัน ถูกไหม ผมยกตัวอย่างให้ดูให้เห็นภาพว่าเอาสมัยที่ผมยังแบบไขมันเยอะอยู่ ตัวอ้วนอยู่นะครับ ตอนนั้นผมน้ำหนัก 80 แล้วสมมุติว่าผมใช้วิธีการที่มันอาจจะผิดหรือว่าไม่ถูกต้องทั้งหมดนะฮะ ลดลงไปได้เหลือ 70พวกเราคิดตามก็ได้เป็นเราเนี่ย โอ้โห ลดลงไปได้ 10 กิโล ถามว่าถ้าลดได้ 10 กิโล ดีใจไหม หลายคนบอกโหดีใจมาก คำถามต่อมา 10 กิโลที่หายไปครับ มันประกอบไปด้วยอะไรล่ะ เป็นน้ำที่หายไปไหม หรือว่าเป็นกล้ามเนื้อ เป็น น้ำ เป็นกระดูก หรือว่าเป็นไขมัน ถ้าเราไม่มีการวัดที่ถูกต้อง ไม่มีการโฟกัสที่ถูกต้อง คำตอบคือไม่รู้ครับ แม้แต่ผมเองก็ไม่รู้ว่า 10 กิโลที่หายไปคืออะไร แต่คำถามคือถ้าเราเลือกได้ เราอยากให้สิ่งที่หายจากตัวเราเป็นอะไรครับ อยากให้เป็นไขมันถูกไหม เราอยากเอาไขมันออก ฉะนั้นเนี่ย เราต้องโฟกัสการลดไขมันฮะ ในภาพตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า ด้วยน้ำหนักที่เท่ากันนะแค่ 2 กิโล แต่ไขมันนะมีขนาดที่ใหญ่ กล้ามเนื้อมีขนาดที่เล็กกว่า ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ ที่บางครั้งเนี่ยคนที่ลดอย่างถูกวิธี แบบน้ำหนักหายแค่นิดๆหน่อยๆ โอ้โห แต่สัดส่วนดีขึ้นเยอะ ในขณะที่คนลดผิดวิธีครับ น้ำหนักก็หายนะ แต่รูปร่างก็ดูเท่าเดิม ดูปลิ้นดูบวมด้วยซ้ำ นี่แหละคือการโฟกัสอย่างผิดจุด หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เราตกลงให้ตรงกันก่อน หลังจากนี้เราจะไม่ทำการลดน้ำหนักแล้ว เราจะโฟกัสการลดไขมัน โอเคนะครับ ถ้าเคลียร์ตรงนี้เราจะไม่ได้ไปมองตัวเลขน้ำหนักอย่างเดียวละ เราจะดูภาพ เฉพาะจุดเลย specific ลงไปเลยที่การลดไขมันนะฮะ เอาละเรารู้แล้วก็ตั้งโจทย์ตรงกันแล้วว่าเราจะลดไขมัน ทีนี้เรามารู้จักกันก่อนว่าแล้วไขมันในร่างกายเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง อันแรกนะฮะก็คือไขมันใต้ชั้นผิวหนัง อันนี้ง่าย อยู่ตรงไหน เอานิ้วนี่แหละฮะหยิกเข้าไปหยิกที่พุงหยิกที่ท้องแขนนะครับถ้าเราหยิกได้เนี่ยใต้ใช้ไขมันนะครับตามหน้าอกตามคอตามเหนียงตามแขนตามก้นตามขาเหล่านี้คือไขมันใต้ชั้นผิวหนังหมด โดยทางทฤษฎีแล้วจริงๆไขมันใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลแย่นักนะฮะกับสุขภาพแต่ก็มีผลนะแต่หลักๆจะส่งผลหนักเลยกับสุขภาพจิตเนาะก็คือเราจะดูอ้วนไงเราจะดูปลิ้นดูบวมเป็นแบบใส่กางเกงฟิตๆก็เป็นแบบเป็นแหนมเป็นอะไรแบบนี้นะครับก็คือไขมันใต้ชั้นผิวหนังแต่จริงๆก็ส่งผลแย่ต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับก็เป็นคำเตือนแต่ลำดับถัดมาที่มีความสำคัญกับสุขภาพมากกว่าไม่แพ้ไขมันใต้ชั้นผิวหนังเลยก็คือไขมันในหลอดเลือดตรงนี้เราอาจจะต้องไปโรงพยาบาลหรือไปแลบไปคลินิกที่ตรวจได้เนาะพวกค่าไตรกลีเซอไรด์ค่า LDL ค่า HDL ต่างๆนะครับตรงนี้มันก็จะไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดของเรามีเหมือนกันเนาะคนที่ดูผอมแต่ว่าระดับไขมันในเลือดเนี่ยก็เป็นค่าที่อันตรายแล้วก็อันตรายต่อสุขภาพฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกหรือว่าแลบที่มาตรฐานนะฮะแต่มีไขมันอีกส่วนหนึ่งครับที่อยู่ในร่างกายเราและหลายคนไม่ค่อยรู้จักก็คือไขมันที่ชื่อว่าไขมันในช่องท้องอันนี้มันน่ากลัวเป็นพิเศษเพราะอะไรครับเพราะ 1 น้อยคนครับรู้จัก 2 ถ้า ไม่มีการตรวจเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าจริงๆคนที่ดูผอมดูอาจจะไม่ได้ดูอ้วนน่ะ แต่มีไขมันตรงนี้เยอะก็มีนะครับมันซ่อนอยู่ข้างในมันอยู่ตรงไหนดูในรูปเลยนะครับที่ผมให้ดูริมนอกเนี่ยตรงพุงเราที่เราหยิกได้เนี่ยเขาเรียก subcutaneous fat ก็คือไขมันใต้ชั้นผิวหนัง ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นกล้ามเนื้อก็คือซิกแพคของเราและข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับมันอยู่ในอวัยวะของเราอันนี้แหละคือไขมันในช่องท้องอันตรายที่สุดบอกเลยนะครับ ถ้าไขมันชิ้นนี้เขาเรียกไขมันไหลนะครับมันไปหมักหรือว่ามันไปเกาะตามอวัยวะต่างๆแล้วมันค่อยๆซึมค่อยๆไหลเข้าไปที่หัวใจก็จะส่งผลให้ความเสี่ยงนะครับในการเป็นโรคพวก heart attack ความดันหัวใจวายมีโอกาสเสียชีวิตแต่ถ้ามันไปหมักเยอะตรงตับนะก็อันเนี้ยจะเคยเจอนะไขมันพอกตับนานเข้าอาจจะเป็นตับแข็งถึงขั้นมะเร็งตับก็เสียชีวิตได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่ามันไปเยอะนะครับในสมองคือไหลขึ้นไปเนี่ยเส้นที่วิ่งไปที่สมองก็มีโอกาสทำให้เกิดสโตรกตีบแตกตันตายได้นะฮะหรือแม้แต่ว่าไปหมักอยู่ในอวัยวะพวกลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เป็นมะเร็งนะครับก็เป็นสาเหตุในการเสียชีวิตอีกเช่นกันฉะนั้นถึงบอกว่าไขมันในช่องท้องเนี่ยอันตรายที่สุดนี่ขนาดสสสนะครับทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาเลยเนี่ยผมทำ QR code ไว้แล้วใครที่ฟังคลิปนี้สามารถ capture หน้าจอไปสแกนแล้วก็ดูได้เลยนะครับว่าทางสสสเนี่ยก็ทำคลิปมาเลยว่าไขมันช่องท้องอันตรายขนาดไหนลองไปย้อนดูกันได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ว่ามีไขมันใต้ชั้นผิวหนังไขมัน ในหลอดเลือดระบบเลือดนะครับแล้วก็ไขมันในช่องท้อง นี่คือสิ่งที่เราจะโฟกัสในการลดคำถามแล้วไขมันมาจากไหนแน่นอนฮะไขมันมาทางเดียวครับก็คือมาจากปากเรามันไม่ใช่เรื่องของพันธุกรรมถ้าเป็นหลักนะครับหลายๆอย่างหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมมากกว่า ง่ายๆเลยมันเริ่มจากการที่เราเนี่ยมีความผิดปกติหรือปัญหาในการทานไล่ลงมาเลยเนาะมันก็เกิดวงจรที่เราไขมันเกินเกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดการดื้ออินซูลินแล้วก็เริ่มส่งผลไปทางระบบเลือดนะไม่ว่าจะเป็นค่าไตรกลีเซอไรด์ค่าน้ำตาลในเลือดนะครับคอเลสเตอรอลต่างๆเริ่มสูงแล้วเราก็เริ่มเป็นโรคที่เขาเรียกว่าโรค NCDs คือโรคไร้เชื้อแต่เรื้อรังโรคพวกนี้ไม่มีเชื้อโรคครับมันเป็นโรคที่ร่างกายเราเสื่อมร่างกายเรามีความผิดปกติแล้วเป็นขึ้นมานะครับบอกเลยว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยโหดมากถูกไหมเนี่ยผมให้ดูนะครับค่ารักษาโรคต่างๆที่เป็นโรคฮิตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวก หยุดหายใจขณะหลับเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งต่างๆเนี่ยโอ้โหหลักแสนหลักล้านหมดเลยนะอันนี้ที่มาคือสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเลยนะฮะฉะนั้นเลี่ยงได้หรือว่าบรรเทาได้ไม่เป็นได้เนี่ยจะดีกว่า ทีนี้หลายคนบอกก็รู้แหละว่ามันไม่ดีก็รู้แหละว่าอยากลดไขมันแต่จะลดอย่างไรล่ะบางคนก็เคยพยายามแล้วแต่ทำผิดวิธี โดยส่วนมากนะครับที่ผมเจอบอกเลยว่าคนที่ลดผิดวิธีนะมักจะเริ่มต้นประมาณแถวๆนี้ลองดูว่าที่ฟังผมอยู่นะฮะมีใครเคยเข้าใจแบบนี้หรือเปล่าที่เจอเยอะมากๆ2อันดับแรกนะครับอันดับแรกคือการ ใช้การลดอาหารไม่ว่าจะใช้การลดด้วยการกินยาลดน้ำหนักหรือ ใจสู้กินน้อยอดอาหารเองคือมันเรื่องเดียวกันครับคนที่กินยาลดน้ำหนักเนี่ยก็จะกดประสาทแล้วก็อดไหวไงคืออดการกินน่ะอดอาหารด้วยการมียากดประสาทแต่บางคนใจสู้เว้ยใช้ใจสู้อย่างเดียวแต่สุดท้ายปลายทางผลลัพธ์เหมือนกันคือไม่ได้รับสารอาหารครับร่างกายไม่ได้รับสารอาหารก็ทรุดโทรมก็เพลียก็ซูบก็สูญเสียกล้ามเนื้อสูญเสียแร่ธาตุสูญเสียกระดูกโอ้โหหิวทรมานสุดท้ายตะบะแตกโอ้โหจังหวะกินกินเยอะโยโย่อีกนะครับนี่ก็คือปัญหาของกลุ่มที่ไม่ว่าจะอดเองหรือว่ากินยาเพื่ออด บางคนก็เลือกในการออกกำลังกายอย่างหนักเลยครับ ตรงนี้ผมไม่ได้แอนตี้การออกกำลังกายนะครับแต่ต้องยอมรับก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ยหลายคนจะเจอปัญหาแล้วก็เข้าใจผิดว่ากินเยอะๆกินเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ชดใช้กรรมออกกำลังกายแล้วกินอะไรก็ได้ไปสังเกตดูนะฮะคนที่เข้าใจผิดแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของยิ่งออกหนักยิ่งกินเยอะก็ยิ่งอ้วนยิ่งบวมหรือก็ไม่ได้ลดสักทีเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องโภชนาการครับบางทีเนี่ยหนักเกินไปจนร่างกายทรุดโทรมมีการเจ็บปวดมีการแบบกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆมีปัญหาเลยก็ถือว่ายังเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องหรือสุดท้ายท้ายสุดก็คือเอาทางลัดเลยใช้เงินซื้อก็คือการดูดไขมันเลยอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ค่าใช้จ่ายก็สูงมากๆและมีความเสี่ยงอันตรายไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตติดเชื้อและมันไม่ใช่การลดที่ยั่งยืนครับสุดท้ายไปดูดออกนะครับบาดแผลเต็มร่างกายเลยกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมกินเหมือนเดิมก็ เป็นเหมือนเดิมอีก ก็กลับมาอ้วนใหม่นะครับ รวมถึงไขมันในช่องท้องนะครับ เป็นไขมันที่ไม่สามารถทำการลดได้ด้วยการดูดไขมัน ฉะนั้น 3-4 กิจกรรมนี้อย่าทำนะครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นอย่างคนในภาพ คือมันย้วยเห็นไหมฮะ กล้ามเนื้อมันหายลดเร็วเกินไป มันย้วยๆเป็นหนังยืดออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยไม่อยากทำแน่นอน หรือว่าไม่อยากเป็นแน่นอนเนาะ แล้วคำถามที่ถามในใจแน่นอนหลายคนก็ต้องถามแล้วว่า อ้าว แล้วลดอย่างไรล่ะถูกวิธีนะครับ การลดที่ถูกวิธีนะครับ fat loss หรือว่าการลดไขมัน บอกก่อนว่านี่คือชาร์ตของ what most people do คือสิ่งที่คนส่วนมากเนี่ยมักจะทำ แต่ไม่ได้ถูกต้องนะครับ ก็คือการไปโฟกัสเห็นไหม สีขาวๆครับ weight training HIIT cardio พวกนี้คือการออกกำลังกาย 8-90% และให้ความสำคัญกับอาหารแค่ 10% อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับ What you should do คือสิ่งที่คุณควรทำและถูกต้องดูตามรูปเลยนะฮะ Cardio HIIT weight training เนี่ยรวมๆของการออกกำลังกายเนี่ยประมาณ 20-30% ก็พอ แต่ให้โฟกัสเรื่องของอาหาร 80% มันมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับว่าการออกแบบหรือว่าการลดไขมันที่ถูกวิธีเนี่ยคุณควรโฟกัสที่โรงครัว 80 และโรงยิมเพียง 20 ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่2นะครับที่เราจะตกลงทำความเข้าใจกันว่า ถ้าเราจะลดไขมันให้เราโฟกัสโภชนาการก่อน 7-80% นะครับ 1. ลดไขมันนะไม่ลดน้ำหนักแล้ว 2. เราจะโฟกัสนะครับการ ออกกำลังกายเพียง 20% แต่จะโฟกัสเรื่องของอาหารโภชนาการ 7-80% ทีนี้ใน part ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะลดไขมันและเราก็ต้องมีวิธีการแล้วก็รู้ให้ได้ก่อนว่า ตอนนี้เรามีไขมันอยู่ในตัวเราเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถชมได้ในช่วงถัดไปนะครับ ที่เรียกว่าการวัดองค์ประกอบร่างกาย